ตก <coughs> ตกแต่งภายใน เนื้อหาสาระ ที่จะนำมา โชว์มาแสดงมาแนะแนวแนะนำ ไลแมนเขา เป็นไง เพียงพอ ขนาดไหน หาได้ขนาดไหนยังเหลือขนาดไหนยังขาดตกบกพร่องอีกมากไหมหรือว่า เพียงพอแล้ว ฮะ ยังอยู่หน่อยนึง เอาเหรียญ ที่แจกศรัทธาญาติโยมเหรียญหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ที่คุณสมานเขา สร้างเขาทำขึ้นมา องค์ละสองเหรียญนะ แต่หลวงหลวงพ่อไม่ได้นั่นหรอกไม่ได้ส่งเสริมเรื่องเหรียญ ส่งเสริมส่งเสริมเรื่องธรรมแต่ว่าอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึก ระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ คุณสมานเขาทำมา ผมแจกก็เออเอาแจก ญาติโยมแล้วก็แจกพระ เข้าแล้วก็แจก เหรียญระลึก วางศิลาฤกษ์แต่คราวนี้จึงแจก คงจะเป็นแจกเหรียญสมโพธินะถ้าเขาแจกก่อน แต่คุณสมานเขาพิธีพิถันนะ ไปเอา ที่ดิน จากบ้านหนองผือนาในพอได้ มูลสาร มูลสารของ บ้านหนองผือนาในที่กุฏิหลวงปู่มั่น เราก็ไปเอา น้ำสระน้ำที่หลวงปู่เสาได้สำเร็จ มรรคสำเร็จผลที่ บ้าน อำเภอหนองสูงถ้ำ ภูผากูดบ้านนาคันแท ถ้ำหลวงปู่เสา แล้วก็เนี่ย เอาดินแม่น้ำเนรัญชรา นางสุชาดา อนาถาบิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขา ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ <laughs> หลายแห่งนะ ฉันสักห้อยที่คือได้หวานเนี่ย เวลาญาติโยมมาหลายๆแห่หอยเขาเบิ่งหน่อย เขาชื่อว่าบ้าสัก เขาเหตุงามดู เบิ่งเบิ่งแล้ว เหตุแจก เหตุพิธีพิธานในหลีนะเบิ่งเบิ่งวะ ผมต้องทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุด ในเมื่อผู้รับไปเขาก็พอใจใน ในผลงานของผมที่ผมให้ไปพอใจ กับผลงานที่เราให้เขาไป ไอ้ผู้ที่ให้เราที่ให้ไปเราผู้ให้เขาไปเราก็พอใจอีกเหมือนกัน ภาคภูมิใจว่าได้ให้ของดีกับกับเขา เขารับไปเขาก็ได้รับของดีจากเราไป ต่างคนก็ต่างเป็นที่พอใจผมก็พอใจเขาก็พอใจผมนั่นแหละความพอใจนั่นแหละเป็นที่สบายใจของผมอย่างมาก โยมสมาน <laughs> อ้าวไปได้เจียแจกจะมันครบอยู่ด้วย จอกขั้นองค์ไหนยังไม่ได้ยกมือนะ องค์ไหนได้แล้วถัดแล้วก็ถ้าไม่ได้ยกมือเลย ครบนะ แสดงว่าครบ <coughs> งานยก ฉัตรเมื่อวันที่เจ็ดวันเสาร์ที่เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหก เรายกวันที่เจ็ด วันนี้เป็นวันที่สิบหก ก็งานก็เป็นที่รู้กัน รู้สึกพี่น้องประชาชนให้ความสนใจ มากๆอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นอันนี้หลวงพ่อก็เพียงแต่พูดทบทวนให้ฟังท่านเอง นี่แหละ พี่น้องประชาชนถึงจะอยู่ห่างไกล แต่เรามีอะไรเราประกาศเราบอกไปก็อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น นี่แหละศรัทธาสาธุชน ที่ได้มาร่วมในงานของพวกเรา มากทีเดียวเลย วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบหก กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนสามปีมะเมีย พระที่ลงอุโบสถในวันนี้เจ็ดสิบเอ็ดรูป เราลงอุโบสถจบลงสักครู่นี้ ต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะได้ ให้แนวความคิดสำหรับน้องนุ่ง พาลูกหลานทั้งหลาย แต่ถึงยังไงก็ตามงานก็คืองาน ผลแห่งการปฏิบัติหรือการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาก็เป็นหน้าที่ของเรา ความเกิดแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายอยู่ภายภาคหน้า ก็คอยเราอยู่ไม่เคยลดละ สิ่งเหล่านี้เรา เข้ามาบวชในพุทธศาสนาได้ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็ต้องได้คิด ตระหนักไว้ในใจอยู่เสมอ อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้ประกอบคุณงามความดีนะพาลูกพาหลานนะไม่ต้องถอยหลังเดิน ดาบหน้า ต้องมอบกายถวายชีวิต ต่อคุณงามความดีต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่จิตใจบางครั้งบางคราวบางขณะ มันก็ธรรมดาทำจิตใจของปุถุชนผมก็เคยเกิดเคยมีเคยเป็นมาแล้ว บางทีมันก็ถอยหลัง แต่มันถอยหลังมาก็เถอะ แต่ความมีความเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในจิตในใจ บอกว่า เราจะพยายามสร้างคุณงามความดีเอามรรคผลนิพพานให้ได้ ถึงจะถอยออกมาก็เถอะเหมือนกับเราแพ้ ในการน็อก ขึ้นไปชกบนเวทีเราแพ้ กิเลส ถูกกิเลสน็อก แต่ถึงยังไงเราต้องฟิต ตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น เเรารู้แล้วว่าเราแพ้ด้วยเหตุอะไร เเราปล่อยจิตปล่อยใจเกินไปเราชะล่าใจเกินไปเราตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไป เเราจึงให้เขาน็อก เราได้ สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราทุกๆท่านในการประพฤติปฏิบัติ แต่เมื่อเราถูกน็อกแล้ว แปลว่าลาลามวยลานวมไปนะปนแปลว่าแพ้ แพ้อย่างรุดลุยแพ้มันมีมันมีประตูสู้ เราเป็นนักพจน์นักบวชอย่าได้เป็นอย่างนั้น ถึงจะแพ้ลงมาก็เถอะเราต้องรู้ว่าวิธีการแพ้ในคราวนี้ด้วยความชะล่าใจ โดยความที่เราปล่อยปละละ ใจเกินไปเราให้กิเลสเข้ามาเหยียบย่ำทำลายเกินไป เราขาดสติ สติของเราไม่สม่ำเสมอจิตติของเราอ่อนแอ มันจึงทำให้เราเป็นผู้แพ้ ในคราวนี้ แต่นี้ต่อไปเราจะพยายามฟิต สติปัญญาของเรามีสติของเราสติสัมปชัญญะของเราให้เข้มแข็งให้เข้มงวดขึ้นไปอีก นี่แหละอันนี้เราต้องดูรู้วิธีจากนั้นเราก็ฟิต มีสติสัมปชัญญะทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอน ทุกอริยาบถในการเป็นอยู่อย่าชะล่าไปการคุยคุยน้อยพูดน้อย คบค้าสมาคมน้อย แต่ปีก หลีกอยู่ตามลำพังพยายามดูจิตใจไม่ใช่ซึมเศร้านะ ไม่ใช่ว่าอยู่ตามลำพัง นิสัยซึมเศร้าง่อยเหงาซึมเศร้าอันนั้นโง่ ไปซึมเศร้าไปทำไมโลกวัฏสงสารเนี่ย มันมันมาทุกระดับ มันมาท่าไหนมันมาทางเท้าเลย เออมันมาทางเท้าเตะ มันมาทางไหนมันมากลางเข่า เออมันมาทางไหนศอก <laughs> กำปั้น เออศอกซ้ายศอกขวา เออศอกหลังได้ทั้งนั้นมันมาท่าไหนกิเลส เออมันต้องเอาตรงลักษณะอย่างนั้นการต่อสู้เราจะไปอ่อนแอได้ยังไง เออไม่ใช่ว่าเออระเหยนอนลม นอนแล้วก็น้ำตาหลั่งน้ำตาไหลร้องไห้โดยกิเลสเหยียบหัวใจ มันไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะต้องเข้มแข็งนะพาลูกพาหลานทั้งหลายนะ มีสติสัมปชัญญะ อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ใครเอ่ยใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้กรรมคือการกระทำถ้าเราทำดีแล้วจะเลวได้ยังไงถ้าเราทำเลวแล้วจะดีได้ยังไง ถ้าเราทำดีเราเราต้องไปนิพพานเองไปสวรรค์เองไปพรหมโลกเอง ไปเกิดไปสู่คุณงามความดีเองถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีทำความกรรมชั่ว เราต้องตกนรกเองไปอเวจีเอง ไปเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานเองเพราะอะไรเพราะเราทำสิ่งที่มันไม่ดี เพราะนั้นเราจงยอมรับในการกระทำของเราทำดีแล้วจะเลวได้ยังไง ทำเลวแล้วจะดีได้ยังไงเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน เข้ามาบวชในพุทธศาสนาต้องเข้มแข็ง ในช่วงที่การงานหมู่เพื่อนมอบหมายให้ทำทำช่วยกันทำเคียงบ่าเคียงไหล่อย่างงอย่าเป็นเลาะแหละอ่อนแอปวกเปียก ไม่สู้ไม่เอาไม่ถูกต้อง เออมันกินแรงหมู่หมู่ ให้ทำอะไรกินแรงหมู่คณะ แต่ก็อยู่อาศัยกับหมู่คณะ อันนั้นมันไม่ถูกต้อง เราต้องทำแข่ง เคียงบ่าเคียงไหลในการทำการทำงานที่หมู่หมู่มอบหมายให้ ในเมื่อทำเสร็จแล้วหยุดขึ้นเขาหยุดหยุด เร่งความภาคความเพียรตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เป็นตัวของตัวเอง นี่แหละการเป็นอยู่มันอยู่ด้วยกันต้องเป็นลักษณะอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าหลบหลบหลีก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 ซ่อนซ่อนไม่เอาฐานไม่ ทำงานกับหมู่แต่ว่าเวลาอยู่เวลากินเวลาใช้ เวลาเดินก็เดิน <laughs> ในที่ไม่เดินไม่ใช่เดินเข้าป่า เดินในที่โล่งๆสะอาดที่หมู่ปัดกวาดแล้วแต่ตัวเองขี้เกียจปัดกวาด อย่างนั้นมาเอาเปรียบหมู่ใช้ไม่ได้พระองค์นั้นนะ ถ้าว่าใครก็ตามถ้าเป็นลักษณะนั้นบอกเรานะ บอกหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะจะดูพิจารณาดู ให้ไปอยู่ออกไปอยู่นอกวัดไปอยู่ที่ไหน เพราะเอาแรงกินแรงหมู่ไม่ได้การอยู่ด้วยกันต้องมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน เคียงบ่าเคียงไหลกันเรื่องการเรื่องงานเวลาทำทำต้องใจทำด้วยกัน เวลาเลิกเลิกด้วยกัน เ เวลาฉันฉันด้วยกัน ทำงานพร้อมเพรียงสามัคคีกันเป็นมีพ่อน้อยมีผู้ใหญ่ อยู่ด้วยกันต้องมีสัมมาคารวะเมื่อเป็นผู้น้อยเราก็ต้องอีกแบบหนึ่ง ในเมื่อเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องอีกแบบหนึ่งอย่างหลวงพ่อเห็นไหม สมัยอยู่กับครูบาอาจารย์หลวงพ่อจะไม่ทำอย่างนี้นะ แต่เมื่อเป็นหัวหน้าแล้วจะทำยังไงจะเมื่อทำเหมือน ทำเหมือนกับพวกท่านทั้งหลายได้ยังไงก็ต้องวางตัวเองเป็นหัวหน้า ต้องวางมาดต้องวางตัวอย่างขึ้นมานี่แหละ อันนี้เราต้องรู้จักกาลเทศะการสถานที่ เวลาไหนควรจะทำยังไง ไม่ใช่ว่า อยู่แบบ ไม่เอาทาน อยู่แบบหนึ่งกันนั่นนะ ต่อไปภายภาคหน้าหากฎหาเกณฑ์ไม่ได้องค์นั้นพระองค์นั้น จะพึ่งหมู่พึ่งพาอาศัยไม่ได้เป็นพระหล่อๆแหละๆเพอเพอยังติฉินนินทาหมู่พวกเพื่อนอีกต่างหาก ทางพูดนี่เก่งแต่ว่าการประพฤติปฏิบัติแล้ว ดูดูแล้ว เป็นพระหลบหลบหลีกๆไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยไม่หลบไม่อยู่ในกฎไม่อยู่ในระเบียบ อันนั้นใช้ไม่ได้นะพระลูกพระหลานนะอย่าเป็นนิสัยอย่างนั้น พ่อหลวงพ่อเคยเจอเคยพบเคยเห็นมาแล้วหมู่พวกเพื่อนบางองค์ ทั้งต่อหน้านี่ <laughs> ดีไม่พูดไม่จาแต่พอรูปลับหลังขึ้นมาเนี่ยไปพูดกับคู่คน นินทาหมู่พวกปั้นองค์นั้นเป็นในองค์นี้เป็นงั้น เออเอาดีเข้าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้หมู่พวกเพื่อนเอาชั่วให้ครูบาอาจารย์ แต่ตามไม่จริงพอมาอยู่กับครูบาอาจารย์ในการเป็นอยู่ หมู่พวกเพื่อนมอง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 เห็นแล้วนะว่าเป็นตาสแตกพระองค์นี่หมู่พวกเพื่อนรู้ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เออนี่แหละ มันเป็นลักษณะอย่างนั้นมีมากต่อมากนะหลวงพ่อ บวชมานานหลวงพ่อเคยเห็นหมู่พวกเพื่อนเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นพระในวัดของเราอย่าได้มีนะอย่างนั้นนะ การนินนินทาหมู่พวกเพื่อนไม่ควรจะมี เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นนินทาคนอื่นเขา ธรรมดาคนเราก็ต้องมีธรรมดา ก็ต้องมีดีมีเลวมีความคิดความอ่านการประพฤติปฏิบัติมันต้องมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เสียหายผิดธรรมวินัย ผิดธรรมวินัยมาผิดวินัยไหมผิดศีลไหม บ่อยๆไหมทำความชั่ว อย่างซ้ำซากไหม ผิด พระวินัยข้อไหนที่มันซ้ำซาก การกระทำสิ่งไหนที่มันไม่ถูก อันนั้นก็ควรจะบอกจะกล่าวกันเราจะปกปิดอาบัติชั่วหยาบภิกษุอื่นเราก็เป็นอาบัติอีกเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าหากว่าใครทำอาบัติผิดอาบัติก็ต้องบอก ถ้าไม่กล้าบอกก็บอกครูบาอาจารย์บอกหลวงพ่อ เราจะไปปกปิดไว้ไว้ไม่ได้ถ้าปกปิดปกปิดอาบัติชั่วหยาบอาบัติภิกษุอื่นที่ทำซ้ำซาก แล้วไม่ปกปิดเอาไว้ไม่บอกไม่กล่าวนั่นแหละตัวเองจะเป็นอาบัติด้วย ต้องหมู่ต้องบอกหมู่พวกเพื่อน นี่แหละองค์ไหนก็ตามการรู้เราผิดธรรมวินัยแล้วอย่าทำนี่แหละวันนี้ที่เป็นวัน อุโบสถมันก็ต้องพูดเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับระเบียบ ให้พระลูกพระหลานที่อยู่ด้วยกันได้ฟังได้ศึกษาเพราะการอยู่ด้วยกันกันเนี่ยต้องการต้องการ ให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยเป็นอันดับแรกจากนั้นก็มีความพร้อมเพรียงสามัคคี ให้มีสัมมาคารวะ มีผู้น้อยมีผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยกัน ถ้าอยู่มากขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขนะไม่ทะเลาะวิวาทกันนะพาลูกพาหลานนะต่อไปภายภาคหน้า หลวงพ่อเนี่ยนับวันอายุมากแก่ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นแต่ครูบาอาจารย์เมื่อครูบาอาจารย์อายุมากขึ้นมา ลูกศิษย์ลูกหา พระในวัดเริ่ม แตกเป็นพรรคเป็นฝ่ายเป็นพรรคเป็นพวกกัน มันมี เหมือนกับ ห้องเต้ห้องเต้จะ สวรรคตนะ พวกคันธงคันทีทั้งหลายพวกอยู่ใกล้ๆท่านั้นทะเลาะกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้ท่านี้ เออนี่แหละมันเป็นลักษณะนั้นกิเลสมันเป็นอย่างนั้นนะแต่ทำอย่าไม่ควรจะให้เป็น ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องเป็นผู้จงรักภักดีต่อ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เออมันไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะวัด วาศาสนาแห่งนี้นะมันไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด เออเป็นของพุทธะ ถ้าว่าใครทำดี สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจผู้นั้นก็ถึงมรรคผลนิพพาน ถ้าว่าผู้ใดทำสิ่งที่มันดีมันเลวมันชั่ว บาปอกุศลก็เข้าสู่จิตใจตกนรกหมกไหม้ไป เห็นไหมในครั้งพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาล พระที่ตกนรกก็มากต่อมาก ก็เพราะเหตุใดเพราะทำกรรมสิ่งที่มันไม่ดีถึงทำที่กรรมชั่วนั่น ทั้งอยู่ทั้งที่อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า ก็ อย่างเทวทัตเห็นมานะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าแท้ๆบวชกับพระพุทธเจ้าแท้ๆก็ยังตกนรกอเวจีได้ ก็เพราะเหตุใดเพราะ แนวความคิดนั่นแหละการกระทำนะคิดการคิดการทำการพูดนั่นแหละ มาอยู่ในหลักพระธรรมวินัยเพราะนั้นขอให้พระลูกพระหลานทุกองค์นะที่หลวงพ่อพูดทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อันทำที่สมาธิ ศีลสมาธิปัญญา สมาธิปัญญาส่วนอื่นหลวงพ่อก็พูดกล่าวให้ฟัง มากต่อมากนะ แต่หลวงพ่อมาย้ำเรื่องการเรื่องกฎเรื่องระเบียบการเป็นอยู่ของพวกเราให้อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในศีลอยู่ในวินัย ถ้าพวกเราอยู่ในศีลอยู่ในวินัยเคารพในศีลในวินัยแล้วถึงจะอยู่ด้วยกัน มากมายก็ร่มเย็นเป็นสุขนะพระลูกพระหลานนะ อยู่ด้วยกันด้วยความ อ่อนน้อมถ่อมตนด้วยความสัมมาคารวะ แล้วก็เวลาหมู่พวกเพื่อนมาอย่างนี้นะพวกที่อยู่ในวัดก็ดูดูกัน มาลงอุโบสถถ้าขาดเหลือขาดตกในหมู่พวกเพื่อนก็บอก แต่ว่าไม่ใช่ว่าขนไปมาลึงถึงทึดไม่ได้ใช้ก็ขนไปทิ้งไปทิ้งทิ้งคงขวาง ขนจะไปเต็มตู้เต็มหีบ เพื่อว่าจะได้ของใช้ พระในวัดก็ไม่ไม่กี่องค์อันนั้นก็ไม่น่าจะถูกอันนั้นแปลว่าขี้โลภนะ ก็มันก็อาจจะส่งเสริมอีกเหมือนกัน แต่ว่าขาดเหลือขาดตกอะไร อะไรให้หาให้ หลวงพ่อเองไม่ได้ ไม่ได้ ขี้ตนีทีเหนียวถ้ามันขาดมันไม่พอก็บอก สั่งซื้อเข้ามา จ่ายนั้นเข้ามาก็ได้เราก็ไม่ใช่ว่าจะ ลำบาก แต่มีความจำเป็น ขาดเหลือขาดตกอะไรในปัจจัยสี่ ก็ให้บอกกัน นะการอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็แบ่งเฉลี่ยเผื่อแผ่ไปหากันนั่นแหละ <coughs> เนี่ยถ้าว่าเนี่ยของใช้ของเราที่ผมได้มานะก็มีแต่โยนเป็นกองกลาง จากนั้นให้หมู่พวกเพื่อนช่วยกันดูดูแลแลกันนั่นแหละ หมู่พวกเพื่อนขาดเหลืออะไร มีความจำเป็นเรื่องอะไรก็บอกกันนะ แต่ถึงยังไงก็ตามเราอยู่แบบพระ ไม่ใช่อยู่แบบฟุ่มเฟือยไม่อยู่แบบหลงลืมเจ้าของหลงเจ้าของลืมเจ้าของ เออพยองพองตน อันนั้นไม่ถูก อยู่นสถานที่ใด ต้องอยู่ด้วยความรอบคอบอยู่ด้วยความประหยัด อย่างผมเนี่ย ผม <laughs> ผมเนี่ยพระเจ้าจะว่าไปเนี่ยผมเคยจนมานะพระลูกพระหลานนะ ผมเคยจนมาเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทางด้านวัตถุผมเห็นคุณค่า ในด้านวัตถุผมจะไม่พุ่งพุ่งเฟือยแต่ว่าการ หมู่มีความจำเป็นมาผมให้ได้ไม่มีปัญหา แต่มีความจำเป็นมาเอาโยนให้เลยมอบให้เลย จะเป็นเท่าไหร่มีความจำเป็นยังไง มอบให้ได้ แต่สำหรับตัวเองนะใช้แบบประหยัด เหตุใดเพราะเราเคยเคยทุกข์เคยจนมาก่อนนะ นี่แหละเรื่องด้านวัตถุผมไม่ไม่เคยไม่เคยลืมเจ้าของไม่เคยหลงเจ้าของนะพาลูกพาหลานนะ อ่านี่แหละ แต่ว่าการเสือเสลือเผื่อแผ่และการ มอบให้นั่นนะอันนั้น มันต้อง มีอยู่แล้วนะ ถ้ามันมีความจำเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหน อันนั้นก็มีให้ ยังค่อยเป็นให้เรื่องเป็นเรื่องๆเล่าๆไป อันนี้ก็คือการสงเคราะห์อนุเคราะห์สังคหวัตถุ ในหมู่ในคณะในญาติในญาติในโยมก็มีหลายระดับเหมือนกันนะพระลูกพระหลานนะ เอาวันนี้ก็ผมพูดเพียงแค่นี้ละต่อไปสวดท้ายปฏิโมกข์นะลูกหลานนะ แล้วก็ วันที่สิบแปด วันนี้เป็นวันที่สิบหกนะลูกหลาน วันที่สิบแปดผมจะได้ลงกรุงเทพ ตอนบ่ายไปขึ้นเครื่องลงกรุงเทพแล้วก็เข้าโรงพยาบาล วันที่สิบเก้า ลงวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าเข้าโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบ เขาจะถอนถอดท่อ ท่อในไต เดี๋ยวนี้มันมีมีสิ่งปีปีมีสิ่งแปลกปลอม อยู่ในท้องของพ่อมันยังฝังอยู่นะลูกหลาน มันยังขวางเกเรอยู่ในท้องนะอยู่ยังมันมันยังเสียวๆอยู่ ลงไปคราวนี้นะคงจะ เขาก็บอกหลวงพ่อลงมาคราว หน้าเนี่ยก็คงจะให้นอนหลวงพ่อนอนหลับซะก่อน <laughs> จึงจะเอาออกได้ครับ มันเจ็บเพราะงั้นนะก็คงจะให้ใช้ยาสลบมันแหละ เออใช้ยาสลบซะก่อนเขาจึงจะถอดท่อข้างในออก วันที่ ยี่สิบนะ มีอะไรก็คงถ้าไม่มีอะไร ก็คงจะกลับมาสวนสังธรรมวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็คงจะกลับวัด นี่แหละอันนี้ก็เล่ากล่าวให้พระ ลูกหลานได้ฟังแล้วก็พร้อมกันวันที่สามลูกหลานวันมาฆบูชา วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำไว้ว่าสิบห้าค่ำหน้าเนี่ยก็ใช่เลยเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่ประกาศกฎ รัฐธรรมนูญปกครองสงฆ์ ปกกฎหมาย พันภิกษุพันสองร้อยห้าสิบรูป ที่มาพร้อมกันที่ วัดป่าเวฬุวันกรุงราชคฤห์ พระองค์ได้แสดงโอวาทปฏิโมกข์ แต่แหวงพระโอวาทปฏิโมกข์ ในท่ามกลางสงฆ์ประกาศ กฎรัฐธรรมนูญปกครองสงฆ์คือวินัยปกครองสงฆ์ ในวันมาฆบูชา แต่ในวัดของเราเราก็ ทุกปีที่ผ่านมาเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลทำบุญรวมญาตินะ อันนี้ก็ขอนิมนต์ เพื่อวัดสาขาที่เป็นวัดของเราก็ขอนิมนต์เข้ามาร่วมร่วมกัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณของวัด ตรงกับวันที่สามนะปีนี้นะ วันที่สามกุมภา หกเก้าเป็นวัน มาฆบูชา ที่สามมีนาเนาะ วันที่สามมีนาหกเก้าเป็นวัน มาฆบูชา อันนี้ก็ขอนิมนต์ช่วยๆกันดูช่วยๆกันแลช่วยๆกันนั่นเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะพระลูกพระหลานนะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา